วันนี้มาดูต้นทุเรียนกันครับ ต้นทุเรียนที่ผม เคยแจ้งไปเมื่อในคลิปที่แล้วว่าผมทำการฟื้นต้นโดยการที่เอาฮิวมิกมาราดโคนแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับ มาดูครับ ตอนนี้ครับ ยอดแตกสะพรั่งสวยงามเลยครับ ใบเขียวดำดีเหลือเกินนะครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับว่าพอฟื้นต้นเนี่ยครับ อย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ พยายามใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไปก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใส่เป็น ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะครับ ขี้วัวบ้างขี้ไก่บ้างนะครับ มันก็จะทำให้ใบดำแล้วก็จะแตกยอดดีนะครับ ส่วนปุ๋ยน้ำที่เอามาใส่นะครับลดผมก็จะใช้ในการลดโคนต้นนะครับ ลดโคนต้นไอ้ปุ๋ยน้ำเนี่ยผมก็หมักเองนะครับ ผมใช้ ถั่วเหลืองนะครับ ถั่วเหลืองแล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผสมกันแล้วก็หมักไว้หนึ่งเดือนนะครับ แล้วมาลด โคนต้นนะครับ อาทิตย์ละหนนะครับ หลังจากนั้นต้นมันก็จะฟื้นขึ้นมาครับ ใบจะเขียวจะดำ แตกยอดดีมากครับ ยอดสวยใหญ่สวยเลยครับ ยอด ดูยอดนะครับ สวยครับ นี่ครับ แตกยอดได้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ทำการฟื้นต้นขึ้นมา ครับ จากที่มันจะตาย จะตายก็ไม่ตาย จะโตก็ไม่โตนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ แตกยอดได้ดีมากเลยครับ จำไว้นะครับเพื่อนๆ อย่าเพิ่งไปใส่เคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีเพิ่งไปใส่ในช่วงระยะที่เราฟื้นต้นนะครับ เราควรใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไปก่อนนะครับ ครับ ถ้าใส่เคมีนะครับ มันรากมันครับ รากมันจะเสียเหมือนเดิมนะครับ รากมันจะเสียทำให้ไม่แตกยอดนะครับ ทำให้ต้นโทรมเหมือนเดิมนะครับ มันการฟื้น การฟื้นต้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราใส่เป็น ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ทำให้รากมันแข็งแรง พอต้นโตได้ที่เรา เรา เราค่อยมาใส่เคมีนะครับ พอเราเห็นว่าต้นฟื้นได้ดีแล้วก็ค่อยมาใส่เคมี นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะมาใส่เป็นปุ๋ยเคมีแล้วครับ แต่ใส่ทีละน้อยผสมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไปด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เผื่อใครต้องการนำไปใช้นะครับ ดีมากเลยครับเนี่ยครับ แตกยอดกันได้ดีมากเลยครับ และยอดก็จะอวบนะครับ อวบใหญ่ครับ